เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสรับทรัพย์มากมายจากหลายช่องทาง คุณจะสามารถหาเงินได้จำนวนมากในช่วงนี้ เรื่องของการงานมีโอกาสได้เดินทาง ประสานงานกับคนหมู่มาก ชีวิตของคุณวุ่นๆสักเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วกลับดี เพราะยิ่งเหนื่อย ยิ่งประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่กันทั้งสองฝ่าย จึงสามารถอยู่ด้วยกันได้เป็นอย่างดี ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ยิ่งวางแผนการเงินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น เรื่องของการงาน การงานของคุณมีเกณฑ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงาน แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะการงานของคุณจะประสบความสำเร็จก้าวหน้าเป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักหากพูดคุยด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีมากขึ้นส่วนคนโสดความรักของคุณกลายเป็นเรื่องรอง เพราะคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ รายจ่ายก็เริ่มมารายงานตัวแล้ว เรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ได้โยกย้ายงาน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งจะส่งผลดีในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสร้างความสัมพันธ์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ก็มั่นคงมาก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับคนดี เป็นรักแรกพบ เจอปุ๊บรักปั๊บ รักที่ไม่ต้องการเวลา สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินตอนนี้ นอกจากมีรายได้หลักแล้ว คุณยังมีรายได้เสริมเข้ามาทำให้คุณชื่นใจอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณถึงแม้จะเหนื่อยก็ดีมากยิ่งเหนื่อยยิ่งรวย งานแบบรัวๆจนทำให้คุณสุขภาพทรุดโทรม จะต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง อาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็ยังเข้าใจกันดี ส่วนคนโสดตอนนี้ให้ระวังเรื่องความรัก เพราะความโสดจะสะดุดรักคนข้างกายแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์นับเงินจนไม่ทัน แต่ช่วงนี้รายจ่ายของคุณเกี่ยวกับครอบครัวก็รอคุณอยู่ เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณดีมีความก้าวหน้ามาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก คุณอาจจะต้องติดต่อทางไกล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา ต่างคนต่างคอยส่งเสริมซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับใครสักคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแบบรัวๆ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายแต่ก็ยังไม่มีเรื่องโชคลาภเข้ามาเลยเรื่องของการงานเตรียมตัวรับข่าวดีไว้ให้พร้อมหากคาดหวังเรื่องของการงานก็จะได้รับคำตอบที่คาดหวังไว้ความเจริญก้าวหน้าก็มาเยือนแบบเร็ววันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักคอยช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมกันตลอดความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนเสียอีกส่วนคนโสดเนื้อหอมแบบขั้นสุดอยู่ดีๆก็มีคนมารักมาชอบแบบไม่ได้ตั้งใจ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแม้ว่าดวงของคุณจะมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายมากแต่ก็หาเงินได้มากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานการงานของคุณฉายแววความสำเร็จมาแต่ไกลการงานของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอุปสรรคปัญหาที่เคยทำให้คุณปวดหัวก็กำลังจะคลี่คลายแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักช่วงนี้เกิดประเด็นได้โดยง่ายเพราะจิตใจของคุณอ่อนไหวเพียงแค่คำพูดผิดหูก็ไม่เข้าใจกันแล้วส่วนคนโสดเตรียมตัวไว้ให้ดีพร้อมที่จะสละโสดโลกกำลังจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาให้คุณเลือกดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ